FC ชลบุรีฮะ มาขอลอง Mitsubishi G Wagon ของเราหน่อยนะจ๊ะว่าจะเป็นยังไงบ้าง ทำไปลองดูสักรอบหนึ่ง ว่า feel มันได้ไหมนะฮะมาจากชลบุรีก็ต้องมาลองดูสักหน่อยครับว่ารถ PP เป็นยังไงฮะแสนกว่าบาทเพื่อนๆโอ้ยตายแล้ว G Wagon ของเรา นะครับผมเดี๋ยวมาลองดูว่าคุณพี่เขาจะชอบใจแค่ไหนอย่างไรนะจ๊ะ มาจาก จบก็ไปเรียบร้อยฮะโอ้โหพี่คนนี้ก็ RVO นะโอ้โหเดี๋ยวขอชมสักนิดนึง น้ำพักน้ำแรงนะเพื่อนๆ แล้วก็เราก็สัญญานะครับ เก็บ 24 รายการแล้วก็เปลี่ยนแบตเตอรี่ให้ใหม่ นะครับ ทาง PP บอกเลยว่า เราจะตรวจเช็คนะฮะ แล้วก็บริการให้ดีที่สุดเท่าที่เราจะทำได้เลยนะฮะ รถมือสองนะครับ ผมอาจจะไม่100%นะฮะ แต่ผิดพลาดสัก 5% 10%เนี่ย คุยกันได้แก้ไขได้ไม่มีปัญหาเลย PP ไม่เคยทิ้งลูกค้านะฮะ รับโทรศัพท์ตลอด ไม่ว่าใครซื้อไปแล้วมีปัญหาภายหลังอย่างไรเนี่ยนะฮะ ผมคิดว่าคุยกันได้นะครับ จะมีปัญหาอะไรก็แล้ว แต่ผมว่าแก้ปัญหาได้หมดนะครับรถอย่าแบบผิดเพี้ยนชนหนักจมน้ำโอนไม่ได้แล้วกันนะครับ แต่อย่างอื่นเนี่ยพีคุยได้หมดไม่มีปัญหาเลยนะฮะ เปลี่ยนแบตเตอรี่ใหม่ให้ด้วยแบตเตอรี่จริงๆก็ยังดีอยู่นะครับ แต่เราก็สัญญากับทาง FC ไว้นะฮะ เรียกว่า แกะกล่อง 3K แบตเตอรี่แรงดีไม่มีย้วยยาบเพื่อนๆรับประกันอีก1 ปีนะฮะ เพื่อนๆเอ๋ย แบตใหม่ๆนี่มันช่าง งามแต้จริง ใส่เลยคุณพี่ เรามีไฟเนี่ยเลี้ยงไว้ให้ก่อนนะครับ เราไม่ได้ถอดซีซัวนะครับ เลี้ยงกล่องใน ECU ให้เรียบร้อยเลย ไม่ใช่ถอดกันซื่อๆดื้อๆแล้วเพื่อนๆนะ26 ใหม่ๆเอี่ยมๆนี่ครับแม่น่ารักมากๆนะครับ1 2 3จึ๊บ โอเค เรียบร้อย ขอบคุณมากๆนะครับน้องนิวเก็บป้ายด้วยฮะ สอบถามนิดนึงที่นี่บริการพอใช้ได้ไหมคุณพี่
บริการดีค่ะ
ก็ถือว่าจริงใจเนาะ
ใจค่ะ
มีเปลี่ยนแบตเตอรี่ใหม่ให้ด้วย ขอบคุณพี่ขุนด้วยนะ สวัสดีครับ ไม่ค่อยพูดเลย <laughs> โอเค เดินทางกลับบ้านปลอดภัยพี่ ใช้รถมีความสุขนะ บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ น่ารักมากๆนะฮะ วันนี้ก็เดี๋ยวลูกค้ามา รอคันนี้อีกนะฮะ นี่ฮะแบตเตอรี่ใหม่นะครับ แรงดีไม่มีย้วยยาบนะ 3K แบตเตอรี่นะจ๊ะที่รัก เป็นมิตซูบิชินะครับ G Wagon ปี 2006 นะฮะ ตัวสุดท้ายเลยนะฮะเพื่อนๆนะ นี่ครับก่อนที่เป็นปาเจโร่นะครับ สวยจริงๆนะฮะ อันนี้เป็นสีขาวเดิมมุกแท้โรงงานเลยนะฮะ เดินทางกลับบ้านปลอดภัยครับชลบุรีนะครับ ไม่ไกลนะฮะ แล้วก็ใช้เรื่องมีความสุขด้วยนะครับ ขอบคุณพี่ขุนด้วยนะครับ ขอบคุณคุณแฟนด้วยนะครับ ที่มาใช้บริการกับเรานะครับ ขอบคุณมากครับผม